ก่อนจะรับชมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆแฟนๆการ์ตูนเรื่อง Record of Ragnarok ก็นะครับต้องขอบอกก่อนนะครับว่าตั้งแต่ผมเนี่ยได้ลองไปอ่านการ์ตูนเรื่องนี้มานะครับก็บอกเลยครับว่าติดงอมแงมมากๆเลย ทีนี้ครับผมก็เลยอยากจะมาแชร์นะครับเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่กล้าพูดได้เลยนะครับว่าโคตรน่าสนใจมากครับซึ่งชายผู้นี้เขามีนามว่าอดัมและก็เหมือนอย่างเช่นเคยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีการนะครับเปิดเผยเนื้อหาในการ์ตูนบางส่วน ดังนั้นครับใครที่ไม่อยากโดนสปอยเนื้อหาหรือว่ายังอ่านไม่ถึงนะครับก็ขอแนะนำว่านะครับให้ปิดคลิปนี้ทิ้งไปเลย และต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกของผมนะครับในการทำการ์ตูนเรื่องนี้ ดังนั้นครับหากว่าเนื้อหาบางส่วนเนี่ยถ้าเกิดว่าผมนะครับเล่าผิดพลาดไปหรือว่าเนื้อหาไม่ครบถ้วนนะครับก็ต้องขออภัยเอาไว้ก่อนเลยนะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับณสถานที่แห่งหนึ่งมันได้เกิดการต่อสู้ระหว่างมนุษย์และเหล่าเทพเจ้าก็ต้องขอเล่าย้อนเท้าความไปก่อนนะครับว่าในทุกๆ 1,000 ปีนะครับมันจะมีการประชุมหนึ่งเกิดขึ้นซึ่งการประชุมนี้จะเป็นการประชุมของเหล่าทวยเทพและฉากก็จะเปิดเผยมาว่าเทพซุสเนี่ยคือประธานสูงสุดของสภาวันฮาลาหลังจากนั้นซุสเขาได้เอ่ยปากถามขึ้นมาว่าเอาล่ะเหล่าเทพทั้งหลายพวกเราจะเมตตาเหล่ามนุษย์หรือจะมอบจุดจบให้มันดีซึ่งเหล่าเทพส่วนมากก็ได้บอกว่าเหล่าเทพนั้นจะมอบจุดจบให้กับเหล่ามนุษย์แต่ว่านะครับวอลคิลี่ก็เดินเข้ามาและได้บอกว่าช้าก่อนท่านซุสและวันคิลี่ก็เสนอสิ่งหนึ่งซึ่งมันก็คือแล็กนาล็อกมันคือศึกระหว่างทวยเทพและมนุษย์เหล่าเทพเมื่อได้ฟังนะครับก็ได้บอกกับวาคิลี่ไปว่านี่บุญฮิวเจ้าเทพชั้นต่ำเธอน่ะกล้าดียังไงถึงได้มาเสนอพวกเราแบบนั้น แล็กนาล็อกน่ะมันไร้สาระสิ้นดีเพราะไม่ว่าอย่างไรแล้วเหล่ามนุษย์เนี่ยก็ไม่สามารถชนะเหล่าทวยเทพได้บุญฮิวจึงออกอุบายในการพูดขึ้นว่าเหล่าเทพน่ะมันปอดแหกสิ้นดีเมื่อเหล่าเทพได้ฟังนะครับก็ถึงกับช็อกไปเลยและได้คิดว่านะครับตัวเองเนี่ยกำลังถูกหยามอยู่ทางด้านฝั่งของซุสนั้นเขาก็ได้คำออกมาและได้บอกบุญฮิวไปว่าน่าสนใจดีนี่แล็กนาล็อกอย่างนั้นเหรอพวกเราเหล่าทวยเทพน่ะจะแสดงให้ประจักษ์ว่าเหล่าทวยเทพแข็งแกร่งมากเพียงใดเมื่อซุสพูดจบแล้วซุสก็ได้เคาะค้อนในมือของเขาเพื่อประกาศว่าศึกสงครามแล็กนาล็อกระหว่างมนุษย์และเหล่าทวยเทพมันได้เริ่มต้นขึ้นแล้วซึ่งนี่ก็คือนะครับเรื่องราวแบบย่อๆเลยครับของการ์ตูนเรื่อง Record of Ragnarok ซึ่งหลังจากซุสครับได้เปิดฉากสงครามไปแล้ววันคิลี่นะครับก็คัดเลือกเหล่ามนุษย์นะครับที่แข็งแกร่งที่สุดจำนวน 13 คนและการต่อสู้คู่แรกก็ได้มาถึงมันเป็นการนะครับต่อสู้กันระหว่างเทพทอกับลิโป ซึ่งคู่นี้ครับบอกเลยว่ามันมากๆครับแต่ว่าเอาไว้คลิปหน้าเนาะทีนี้ครับคู่ถัดมาก็คือการต่อสู้นะครับระหว่างอดัมกับเทพซุสซึ่งถือได้ว่านะครับเป็นคู่ที่มันมากๆเลยครับของการ์ตูนเรื่องนี้แค่ฉากเปิดตัวอดัมนะครับก็กินขาดเลยครับคือเรียกได้ว่านะครับพี่แกไม่แคร์สื่อเลยนะครับเพราะว่าอดัมนะครับเล่นเปิดตัวโดยการเปลือยร่อนจ้อนเลยครับก็งงนะครับว่าฮะจะเอาอย่างนี้จริงดิแถมคู่ต่อสู้พี่แกนะครับคือเทพซุสก็ยังคิดว่านะครับอดัมเนี่ยมันจะไหวหรือว่าแถมซุสที่เราคิดว่านะครับเป็นชายแก่รูปร่างผอมเพรียวไร้เรี่ยวแรงถึงขนาดเวลาเดินยังเซเขานะครับกลับมีอีกร่างหนึ่งซ่อนอยู่ทางด้านฝั่งของซุสเขาทำการขยายร่างกายเพื่อเข้าต่อสู้กับอดัมและก็เรียกได้ว่านะครับขนาดตัวเนี่ยผิดกันลิบลับเลยแต่ก็ใช่ว่านะครับทางฝั่งอดัมเนี่ยเขาจะไม่มีไม้เด็ดเลยหลังจากเผชิญหน้ากับซุสแล้วอดัมเขาทำการชูมือขึ้นฟ้าทันใดนั้นสิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็ได้ปรากฏขึ้นมาทันใดนั้นบุคคลลึกลับที่ขี่ม้าบินก็ได้ขี่ม้าเข้ามาในสนามและเธอก็คือเลจินวันคิรี่ลำดับ7เลจินเธอโดดลงจากม้าและได้พูดขึ้นมาว่านี่อดัมเราสองคนต้องปรับขึ้นให้ตรงกันถ้าสำเร็จแล้วก็เราทั้งสองคนจะกลายเป็นหนึ่งเดียวกันเมื่อนิ้วมือของอดัมและเลจินมันได้มาประสานกันสิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็ได้เกิดขึ้นมา เมื่อร่างกายของเลจินมันทำการประสานและหลอมรวมเข้ากับอดัมทันใดนั้น มือของอดัมก็เกิดการเปลี่ยนแปลงไปแสงสว่างมันได้ส่องไปทั่วลานประลองและเมื่อแสงนี้จางหายไปสิ่งที่ปรากฏตรงหน้ามันก็คืออดัมในตอนนี้เขาได้สวมสนับมือที่เกิดขึ้นจากการประสานพลังระหว่างตัวเขากับเลจินและเมื่อนะครับทั้งสองคนพร้อมแล้วการต่อสู้ระหว่างอดัมชายผู้ขึ้นชื่อว่าเขาคือมนุษย์คนแรกกับเทพซุสผู้ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นบิดาแห่งเหล่าทวยเทพมันก็เริ่มต้นขึ้นทางฝั่งอดัมนะครับเขาถามซุสไปว่าเฮ้ยซุสแล้วอาวุธนายล่ะเหล่าเทพเมื่อได้ฟังเขาก็บอกว่านะครับเจ้าหมอนี่นะมันบ้าไปแล้วมันกล้าดียังไงมันถึงกล้าพูดจาแบบนั้นทางฝั่งซุสเมื่อได้ฟังนะครับเขาก็กำหมัดเลยครับแล้วบอกอดัมไปว่าตัวข้าน่ะอยากได้ยินเสียงกระดูกแกน่ะมันถูกบดขยี้เสียจริงในตอนนี้ครับทางฝั่งอดัมดูเหมือนว่าตัวเขานั้นจะไม่กลัวเลยแววตาของเขานั้นมันไร้ซึ่งความหวาดกลัวและในชั่วพริบตาเดียวเทพซุสก็ได้พุ่งเข้ามาหาอดัมแกน่ะลองชิมหมัดนี้ดูหน่อยไหมในตอนนี้หมัดของซุสได้พุ่งตรงเข้ามาหาอดัมแต่ว่านะครับทางฝั่งอดัมเนี่ยก็สามารถหลบการโจมตีไปได้ซึ่งการโจมตีของซุสในครั้งนี้มันใช้เวลาไปเพียงแค่นะครับ 0.01 วินาทีซุสเขาได้บอกอดัมไปว่า นี่แกน่ะทำได้ไม่เลวนี่หลังจากซุสพูดจบแล้วตัวเขานั้นก็ทำการโจมตีอย่างต่อเนื่องและมันก็เร็วยิ่งขึ้นและมากยิ่งขึ้นแต่ว่านะครับทางฝั่งอดัมเองเขาก็สามารถหลบการโจมตีไปได้ดูเหมือนว่านะครับไม่ว่าซุสเนี่ยจะโจมตีมาเร็วแค่ไหนแต่ว่านะครับอดัมก็สามารถหลบการโจมตีได้หมดทางฝั่งซุสเองเขายังคงโจมตีอย่างต่อเนื่องทันใดนั้นเขาทำการยกขาขึ้นมาและทำการเตะไปยังอดัมแต่ว่านะครับอดัมเนี่ยเขานั้นก็สามารถหลบการโจมตีไปได้เรียกได้ว่านะครับซุสเนี่ยโจมตีไม่โดนเลยและแล้วอดัมก็ทำสิ่งที่หลายคนไม่คาดคิดอดัมทำการยกแขนขึ้นมาหลังจากนั้นเขาโจมตีไปยังเทพซุสและดูเหมือนว่าการโจมตีในครั้งนี้มันจะสามารถสร้างบาดแผลให้กับเทพซุสได้ทางฝั่งซุสก็แบบถึงกับเหวอและพูดว่าละเร็วเหลือเกินอดัมนะครับยังคงโจมตีอย่างต่อเนื่องและแล้วซุสก็สังเกตเห็นว่านะครับการโจมตีในครั้งนี้เนี่ยมันเหมือนการโจมตีของเขาเลยแต่ว่านะครับมันก็ไม่ทันเสียแล้วหมัดของอดัมได้พุ่งตรงเข้าหาหน้าของเทพซุสและได้โดนเข้าอย่างจังทางฝั่งของบุญฮิวเธอได้พูดขึ้นมาว่าสิ่งนั้นแหละคือพลังของอดัมเหล่าทวยเทพน่ะเขาสร้างอดัมขึ้นมาด้วยถอดแบบจากตนดังนั้นแล้วอดัมนั้นจึงถูกสร้างให้เลียนแบบเทพเจ้าเขาสามารถเลียนแบบทุกสิ่งที่ตัวเขานั้นมองเห็นถึงแม้ว่าจะเป็นเหล่าทวยเทพตัวของเขาก็สามารถเลียนแบบได้และพลังนี้มันถูกเรียกว่าดวงตาแห่งพระเจ้าอดัมเอ๋ยตัวของแกน่ะจะรับท่านี้ได้หรือเปล่าหลังจากซุสพูดจบแล้วเขาได้โจมตีใส่อดัมแต่ว่าอดัมนะครับก็โคตรเทพมากครับเขาเนี่ยสามารถหลบไปได้แล้วก็เขาเนี่ยยังสามารถที่จะก๊อปปี้ท่าของเทพซุสครับ เรียกได้ว่าครับโคตรโหดคือท่าเตะนะครับโคตรเท่แล้วแถมนะครับมันยังแรงอีกด้วยคือเรียกได้ว่านะครับตาแก่ซุสเนี่ยหน้ายู่ยี่ไปเลยแล้วก็กระเด็นลอยไปไกลถึง8 เมตรคืออดัมเนี่ยโหดมากครับแต่ว่านะครับมันก็ไม่จบเพียงเท่านี้เมื่อเทพซุสเนี่ยเขายังมีไม้ตายซ่อนอยู่ซุสทำการกำหมัดและรวบรวมพลังหมัดนี้มันได้อยู่เหนือกาลเวลาและไม่ว่าใครก็ไม่สามารถหลบมันได้โดยหมัดนี้ซุสได้มาจากบิดาของเขาโครนอสเทพเจ้าแห่งกาลเวลาแต่ว่านะครับเรื่องที่พีคก็คืออดัมนะครับเขาสามารถที่จะก๊อปปี้ได้ครับหลังจากก๊อปปี้เสร็จปุ๊บนะครับก็ต่อยซุสเลยครับเรียกได้ว่านะครับซุสสมชื่อเลยหลังจากนั้นครับเทพซุสเขาทำการแปลงร่างนะครับแล้วร่างนี้ก็โหดมากๆครับคือเทพซุสในเวอร์ชั่นของกายเพชรคือการนะครับบีบกล้ามเนื้อของตัวเองให้มันนะครับมีขนาดเล็กลงแต่ว่านะครับความแข็งแกร่งเนี่ยมันมีมากขึ้นทั้งสองคนนะครับได้ทำการเข้าปะทะกันแต่ว่าคราวนี้ครับอดัมเนี่ยดวงตาของเขามันได้มาถึงขีดจำกัดร่างกายของอดัมมันเริ่มแบกรับภาระไม่ไหว และแล้วเทพซุสก็สามารถโจมตีโดนอดัมคือต้องบอกก่อนนะครับว่าการต่อสู้นี้เนี่ยถ้าหากว่านะครับพลาดโดนหมัดแม้เพียงครั้งเดียวเนี่ยอาจถึงตายได้เลยครับทั้งคู่นะครับยังคงต่อสู้กันนะครับและแล้วอดัมเขาก็ได้มาถึงขีดจำกัดของร่างกายในเวลานี้ตัวเขา มันได้หมดเรี่ยวแรงไปแล้วแต่ว่าอดัมเนี่ยเขายังคงนะครับฝืนต่อสู้ต่อไปและแล้วทั้งสองคนก็ทำการนะครับจับหัวกันนะครับเพื่อไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยหนีไปไหนนะครับแล้วก็นะครับทำการรัวหมัดนัวใส่กันเลยครับบอกตามตรงว่านะครับมันมากๆเลยแล้วนะครับในที่สุดเนี่ยหมัดแห่งการตัดสินนะครับมันก็ได้มาถึงทั้งสองคนนะครับทำการแลกหมัดกันหลังจากต่อยหมัดสุดท้ายแล้วทั้งสองคนเขาก็ได้หมดแรงไปนะครับแล้วไปทางฝั่งของซุสเนี่ยที่ปู่แกนะครับล้มลงไปทางด้านฝั่งของซุสนะครับแกเนี่ยก็ได้บอกว่าศึกในครั้งนี้น่ะมันได้จบลงไปแล้วและเมื่อกรรมการนะครับมองไปยังอดัมเรื่องสุดช็อกมันก็ได้เกิดขึ้นเมื่ออดัมนะครับเขาได้ตายไปแล้วเพียงแต่ว่านะครับร่างกายของเขาเนี่ยมันยังคงนะครับสามารถยืนหยัดอยู่ได้หลังจากอดัมตายนะครับเลจินเนี่ยเธอก็สลายหายไปด้วยผู้ชนะในการประลองครั้งนี้มันก็คือเทพซุสและเรื่องราวของอดัมนั้นมันก็ได้จบลงไปและนี่ก็คือเรื่องราวของอดัมชายผู้ขึ้นชื่อว่านะครับเป็นมนุษย์คนแรกถ้าหากว่านะครับชอบใจเนี่ยก็ขอรบกวนนะครับว่าอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์นะครับขอบคุณการ์ตูนที่พาเรามาเจอกันและเช่นเคยครับมาโดยยังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อนบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บ
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.